ไปชิว
อ่ะอันนี้กลุ่มอะไร มีแพนด้าลุกขึ้นครับลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วก็หันหลังกลับไปเลย กลุ่มอะไรนะ กลุ่มนี้ตอบเยอะแต่ว่าตอบหอคอยเลยล้มก็ลงไปทีหลัง กลุ่มนี้กลุ่ม ฮิปโปโปเตมัสนะครับ เอาบอก ลุกขึ้น แล้วก็ไปข้างหลังนะครับไปเข้าห้องน้ำไปทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายกลุ่มที่ได้ของเยอะที่สุดแต่ว่าต่อได้ล้มไวที่สุดนะครับ เอาจริงเหรอ ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้วก็ไปรับเวรด้านหลังเลยครับ ให้เวลา10 นาทีนะครับนักเรียน10 นาที ก่อนที่เราจะกลับมารวมกัน
เอาหนูไม่โดน ธรรมชาติ โคดุลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อร่อยมากค่ะ แต่ว่า
ครับ
ครูบาครูเห็ดบาป
เออ
ครูดูนี่ครูดูนี่
ครู คือหนูอ่ะทำใส่เขาใช่ไหม
เออ
หนูอ่ะทำมันผ่านเว้ย
อืม
ใส่เลยค่ะ
นี่เขาทำใส่หนู
เออ
เขาปะอย่างนี้เลย
เขาก็ทำใส่หนูเหมือนกันค่ะ
เออทำแรงใช่ไหม
ดู แตกต่างกันใช่ไหมครู
ทำแรง
เขาทำแรง
ตกถังแป้ง
ครูค่ะ
ตกถังแป้ง
ครูค่ะกินไหมคะ หนูไม่โดนนะ
เออผ่าน
ของใครวะเนี่ย
เอากินกินเติมพลังเติมพลัง
แต่เราชอบเธอนะ เราแอบชอบเธอมานานแล้ว
นี่
ครูคะครูดูลูกครูค่ะ หนูหน้าขาวค่ะ
เออ
หนูขาวอยู่แล้ว
ครูถ้าล้างมันจะเป็นอะไรไหม
อืม
ไม่ได้ให้หรอก นี่คือหมดแล้วใช่ไหม
ถ้าล้างมันจะเป็นอะไรไหมคะ
ไหนลูก
ถ้าล้างหน้า
โอ้ยห้ามล้างนะเพราะว่าเขาเดี๋ยวเขาตอนกลับเขาจะใส่เยอะอีก
ไม่เป็นไรเราเตรียมแล้ว
ไปเขาบ้าพี่บ้ามาแต่ทางไหนนี่
อืม
นั่นแหละ
ถ้าเราขาวไว้เขาก็จะใส่น้อยๆนี่ระวังนี่
นี่นี่นี่
อ้าว
ระวัง
ระวังไว้เลย เอาแป้งหน้าเราไปใส่ให้เตะก่อน
เออ เอากินกินกิน นี่
เพลง
วันนี้ถ่ายภาพเองเพราะว่าช่างภาพมาอยู่นี่หมดแล้ว
ครูค่ะห้อง6ไงคะ
เออเนาะ
ห้อง5ด้วยค่ะ พี่มปลายไงคะครู มึงก็มัธยมไหม
เป็นยังไงวันนี้เป็นยังไง
ดีมาก
เหรอขอสัมภาษณ์หน่อย ปลอยวันนี้เป็นยังไงลูกได้อะไรบ้าง ได้กิน
ได้กินกับได้หน้าขาวค่ะ
อุ้ย ความรู้ครับมีอะไรบ้างวันนี้
ไม่รู้ เลขโรมันค่ะ แล้วก็ เลขฐาน10เลขฐาน2เลขฐาน5ค่ะ
โอ้เยอะเลยเนาะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งใช่ไหมลูก พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งจะเป็นของ ค่ายอะไรครับเป็นวิทยากรจากข้างนอกมาใช่ไหม
ค่ะพี่เนเน่เอ้ยไม่ใช่พี่เนเน่
มาจากอะไรลูกเขาบอก
มา
ว่าจากสว่างไหม
ค่ะ
โอ้
เตรียมอุดมก็มา อร่อย
ดูแต่ละคนวันนี้นะครับแป้งวันนี้ไม่ต้องละ ทาไว้เผื่อพรุ่งนี้เลยใช่ไหมแป้งเนี่ย <laughs> โอเค